สร้างคอมมาบ่
ครับ
มาหยังล่ะ
มา
เอาเล่าเขียนให้และบ่
มาไล่มาไล่เหล็กให้เขาครับ
ไล่เหล็ก
ครับผม
อ๋อนึกว่าเอาเอาเหล้ามาให้เพ่นนำ
ครับผม
มื้อนี้วันศุกร์เนาะ
ไม่แพ้ ครับ
เออวันหันเข้าบ่ฮะ
บ่เข้าสองวันแล้วครับ
วันที่เจ็ดสองมื้อแล้วเนาะ
ครับติด
บ่เข้าสองมื้อ
ติด ติดได้แต่เลขวิ่ง
อ๋อเลขติด
ครับไปบ่ถึงฮอดสามแปด
แม่นอยู่ เอามื้อนั้นคือเข้าอยู่หกเก้าเนาะ
ครับ
หกเก้าเข้าอยู่
เขาแต่มือหกเก่า
หันแล้วก็ถูกแต่มื้อนั่นล่ะก็เสียสองมื้อแล้วบัดนี้
<laughs>
มื้อแลงสิได้คืนบ่โอ้
จังหวะ
อยู่นำแม่น้องกำแพงแล้วแม่นบ่
ยังครับเพิ่นสิไปส่ง
ยังบ่ทันให้เดี๋ยวสิกระดาษมาบัดนี้เลขใหญ่ฝันบ่
ฝันมือวันพระครับแม่
บ่ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าไอ้เฮียนที่ผมไปหม่องนั่งไล่เลขไหม
เออ
เพิ่นเป็นงานไหม
หม้องนั่งไล่เลข
ครับหม่องที่
อันที่คนไปเอาเลขไปนั่งไล่นำน่ะ
หม่องที่ผมไปนั่งไล่ประจำ
อ๋อฝันว่า
เพิ่นเป็นงานมีรถแห่ไหมคนเต็มเต็มหน้าบ้านในบ้านเพิ่นอยู่
อ๋อเพิ่นสิโชคดีบ่
จังหวะครับแต่ว่าไอ้
เพิ่นซื้อตัวใด
บ้านเลขที่เพิ่นน่ะหนึ่งสี่
หนึ่งสี่เอ้าหนึ่งสี่ตัวบ่มัก
ครับ อ๋อ
ของเซียนไชยา
นะ
ของสร้างคมมีบ่ฮะ
บ่มีครับของผมมีหนึ่งห้า
มีหนึ่งห้า
ครับ
หนึ่งห้าก็มาแรงเดะหนึ่งสี่นี่บ่มีแต่ว่าเซียนไชยามีหนึ่งสี่บ่อือลืมแล้วล่ะต้องไปเบิ่ง
ครับ ครับ
อ่า
ผมก็
ฝันแค่นั้นล่ะติ
ครับ
บ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งสี่
ครับผม
หนึ่งสี่
ผมก็เลยเอาเจ็ดกับหนึ่งใส่หลักร้อย
บ่
ครับ
หลักร้อยบ่
ครับเจ็ดหนึ่งสี่กับหนึ่งหนึ่งสี่ใช่ไหมครับ
อ๋อเจ็ดหนึ่งสี่
ครับ
หนึ่งหนึ่งสี่
ครับผม
สิบ่เป็นเจ็ดหนึ่งบ่เลขเดี๋ยวไปหาตัวอั่นไปหาไปหาเลขเดี๋ยวมาให้เขียนเลขลาวพร้อมเบิ่งตัวเลขนำเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้ค่ะตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอยาบำรุงสายตาแก้แก้ฝ้าฟางแล้วก็แคลเซียมแคแม็กครีมเฮาเบิดเท่านี้บ่ยังอีกอยู่บ่
แต่ยังยังอีกอยู่ในกล่อง
ยังในกล่องเนาะ
เดี๋ยวหนูเอามาใส่
เอาสั่งเข้ามาได้ค่ะท่านผู้ชมชมเลขสร้างคมเนาะเขียนเลขเกินตัวแขก
แป้งมาใส่ว่า
เลขสร้างคมเด่นศูนย์เนาะศูนย์กับหนึ่ง
เสียบ่แป้งนะ
ครับผม
ตัวห้า
อ่า
หกเจ็ด
โอ้
ประกบกับ
กูบานี่
ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ประหัส เสียงรถประหัสค่ะท่านผู้ชม เด่นตัวนี้บ่ หรือตัวนี้
เด่นศูนย์
เด่นศูนย์บ่ เด่นศูนย์
เด่นศูนย์
เด่นตัวนี้นะคะ เด่นศูนย์ห้าศูนย์หกกับหนึ่งเจ็ดเนาะ
ครับผม
ช่างคม เดี๋ยวปล่อยเลขเล่า หนึ่งหก ทับศูนย์ทับ
สามตัวกับสี่หนึ่งเจ็ด
ทับเจ็ด สี่ หนึ่งเจ็ด
ครับกับสามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ด
แล้วก็เลขฟันก็
เลขฝัน หนึ่งสี่เนาะ
ครับหนึ่งสี่
หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งหนึ่งสี่
ครับแล้วก็หนึ่ง เจ็ดหนึ่งสี่นะ
เจ็ด
ถ้าเจ็ดเป็นหนึ่ง
หนึ่งสี่
ครับผม
อ่ะ
เพราะว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
ครับ เดี๋ยว เอฟ ซี สิว่าออกช่องหนึ่งตัวหนึ่งออกช่องหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เลขฝันเนาะ
ครับ
ฝันแล้วมาประกบใส่ตัวนี้ จับเป็นสี่หนึ่งเจ็ด
ครับ
เจ็ดสี่หนึ่ง
แต่ว่าความฝันมันผัดตรงกันกับตัวนี้
เขาเจ้าว่าศูนย์จะบ่มา
อืม
ศูนย์หาย ถ้าศูนย์หายก็สิหนึ่ง หนึ่งหาก็มาแห้งดิมีหนึ่งหาหนึ่งเจ็ด
ครับ
วันที่วันที่สิบสาม พ่อหลวง เอาเลขลาวเข้าไปนี่ เอาเลขลาว ลาวไปรุ่นมาแรง เสียสองมือแล้ว
เล่ากับไปบ่ฮอดฟัง
ลาว ช่างคม มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
สิบเอ็ดบ่ครับ
สิบบ่
สิบเอ็ดครับ
อืม เก้าเลขออกวันที่เก้าเนาะสิบสิบเอ็ด
ครับ
เอาสิบเอ็ด ทับสิบ ทับหกเจ็ด นะ
วิ่งหกกับเจ็ด
หกกับเจ็ด
ครับเลขติดศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสอง
หนึ่งศูนย์สอง
ครับผม หกศูนย์
หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หกสอง เจ็ดสอง โอ้มีฮอดสามตัว
ครับ
เก้าหกสอง ศูนย์เจ็ดสอง อัน เลขเก้ามันจะออกเลขรัฐบาลเลขมันดังตัวใดมันจะออกตัวนั้นเนาะ
ครับ
คือจังหวัดสองอันแปดออกมานี่ แต่ว่า เลขไทยดังตัวใดมันออกก่อนตัวนั้นเลย
ครับ
เมื่อนั้นก็ได้ย้อนเลขออกก่อน
อืม
โอ้ยมันดังคักดังแน่มันต้องออกตัวนี้แล้วว่าซั่นเด้ งวดนั้น งวดสองแปด อันนี้มันดังเจ็ดหนึ่งบ่ ดังเจ็ดหนึ่ง มันสิบ่มาเจ็ดหนึ่งบ่ หกก็มาบ่อย
ก็แล้วแต่ผู้มักนะครับ
เนาะ
แต่สร้างจอกันนี้แล้วหกสอง
หกสองบ่
ครับหกสองตัวนี้กับตัวนี้
เด่นหกเด่นสอง
ครับผมมักลักหก
อ๋อ
งวดนี้
มักหลักหก
ครับ ว่าติจอเท่านี้แล้วนี่
ตัววง
<laughs>
อันอันใดตัวอันใดตัวเด่นสี่คู่เทิงเนาะ อันสองตัวนี้ร่อง
ครับ
แต่ว่าออกตัวร่องดูเด้
ครับ
เห็นบ่หกเก้าก็ตัวร่องเนาะ
ครับ ครับผม
สองแปดจังตัวเด่นเห็นบ่ตรงตรงเลยสองแปด
อ่า สองแปดเด่นโอ้ผมมักแห้งเลยสองแปดมัน
อืม อัน ออกยามได้ม่วนยามนั้นในกลุ่มน่ะ
อืม
แตกแซวแซวอยู่
ครับ
อืม คนบ่มีเบิ่งข้างนอกคนไปเบิ่งในกลุ่มเบิด
ครับ
ในกลุ่มมันหลายกลุ่มเนาะ
อืม
ห้าหกเจ็ดกลุ่ม ของพหัสอีกห้ากลุ่มของแม่น้องคำแพงสองกลุ่มของเจ๊แดงสี่กลุ่ม ของดอนล่าอีก
อืม
ของเดือนสกาวอีก เพชรพารวยสุดใจอีกโอ้ย
อืม
คนบ่เบิ่งไงคนถ้าเบิ่งในกลุ่มเบิดเลขลาวน่ะ
อืม
นอกจากคนบ่ได้เข้ากลุ่ม เอาไผสนใจเข้ากลุ่มก็ขึ้น คิว อาร์ code ให้ ลางคนสลางคนสแกนบ่เป็น คิว อาร์ code ลายๆอยู่ซ้ายมือนี่ เฮาเฮา เฮาอั่นจัดเก็บลงเครื่องล่ะ เฮาก็ตัดเอาแล้วก็ไปเข้าเอาเข้าได้ผู้เฮ็ดเป็นเนาะ ลางคนก็เอาโทรศัพท์ เอาโทรศัพท์อีกเครื่องมาแยงมันก็เด้งเด้งเข้า ในระหว่างมันอยู่ในหน้าจอเราก็เอาอีกเครื่อง มายิง อือ มันก็แล่นเข้าพวกวัยรุ่นเฮ็ดเป็น คนสมัยใหม่เฮ็ดเป็นแต่ผู้เฒ่านี่เฮ็ดบ่เป็น ผู้ผู้เฒ่าเข้าบ่เป็นก็เข้าทางอั่น ทางโทรศัพท์ก็ได้ เบอร์โทร ขายลาน โอ้ยลานเงินเซ็นเงินเสีย ไปแล้ว แดดแจ่มแจ่มคือหน้าหนาวเนาะ เย็นเย็น
ครับยามมื้อเช้าก็เย็นนี่
สิ สิเบิดฝนไปเจ้าว่า พหัสตื่นแล้วไปบุนี่
ส่งน้อง
ฮะ
ไปส่งน้องวะ
ไปส่งกำแพงบ่
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อนี่คือลาวพัฒนามื้อวันที่สิบเอ็ด มื้อแลงนี้มื้อที่ลงคลิป แล้วก็ ตัวฝันมาเสริมกับสามตัวเนาะสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่ คันหนึ่งสี่มันเข้าเลขสี่ทิศเจ๊แดงบ่ เลขล่าง เออเข้ากับเลขล่างเจ๊แดง สี่หนึ่งหนึ่งสี่ แม่สาวเพิ่นซื้อหนึ่งสี่แล้วเมื่อวานนี่ให้ ข้างบนสิเป็นเจ็ดหนึ่งซะ ข้างล่างเป็นหนึ่งสี่ซะเข้ากันกับของเจ๊แดงเลยนี่
ครับผม
อ่า เลขล่างเป็นสี่หนึ่งหนึ่งสี่เลขบนเป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเอา เรื่อยๆถูกหวยนำกันบัดนี้ อ๋อเพิ่นเอารถใหญ่ไปส่งเอาท่านผู้ชมลากไปก่อนเด้อค่ะขอให้โชคดีมื้อแลงนี่ถูกหวยรวยๆไปนำกันอยากเข้ากลุ่มกับ ไอ ดี ไลน์ ขึ้นให้หน้าจอค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณช่างคมมาให้ถึงบ้าน
ครับผม
รวยๆเด้องวดนี้เด้อ
ครับผม
เอาลืมมัน เบอร์ ลืมเบอร์นั่น เบอร์ธนาคารเดี๋ยวลงให้นะคะ